ตอนนี้ผมขอจบงานแล้วผมไม่ได้เก็บละเอียดไม่ได้อะไรผมเหมือนแบบ เป็นงานศิลปะมากกว่าวางองค์ประกอบอะไรไม่ได้เนี้ยบอะไรดิบๆเข้าไปเลยเนี่ย มั่วตัวไปหมดออกแบบนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะปิดทองคำแท้นะแหวนวงนี้แล้วก็ลงยานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ไฟล์ผมจะทำออกมาได้จริงไหม ผมมีแค่เรซินธรรมดาถ้าเกิดคุณอยากได้หล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริด คุณก็ต้องเป็นเรซินแว็กผมหามาให้ใน Lazada Shopee ขวดอยู่ 1,300 กับขวดอยู่ 5,000 กว่าบาท 5-6,000 กว่าบาท โอเคครับผมทิ้งโพสต์ไว้ให้แล้ว แต่ ถ้าคุณไม่รู้ดิ เพราะว่าการปั้นขึ้นมาเองแล้วก็ต้อง บางครั้งในโทรศัพท์ก็อีกมิติหนึ่งพอออกมาเป็นงานจริงก็อีกมิติหนึ่งเราก็ต้อง ปั้นแก้ปั้นแก้ฉายไปฉายมากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะครับ ครั้งเดียวคงไม่ได้มันก็เหมือนกับการทำงานนะเราก็คอยปรับแก้ปรับแก้แต่ละจุด ที่เสียไปจุดนี้ไม่ดีนะแล้วก็เข้าเอาไฟล์เข้าไปในคอมไว้ปั้นแก้อะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบมันขบวนการหลายอย่างทั้ง เขียนไฟล์เข้าเครื่อง CNC ทั้งแก้งานปั้นของตัวเอง เนี่ย ปรับเครื่องปรับโพลีกอนปรับงานเขียนไฟล์หลายขบวนการนะแต่ โอเคครับก็สนใจก็ติดต่อมาครับไฟล์ขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 นะครับ ก็คุณได้ไฟล์ผมไปแล้วคุณก็หล่อได้ไปยัน ชั่วลูกชั่วหลานนะครับเงินต้นตระกูลเลย ถ้าเกิดห้างทองสนใจก็ติดต่อมานะครับห้างทองสนใจทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า แหวนวงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับขอองค์ละเก้าคุ้มครองทุกคนนะครับก็เน้นช่องเข้าไปเพื่อไปลงยาสีครับ เพราะว่า ลงยา ถ้าเกิดช่างทองก็จะรู้สีที่ลงในทองอ่ะเขาเรียกว่าสีลงยานะครับ ลงยาเย็นลงยาร้อน สีลงยาก็มีสองประเภทเนี่ยใส่ร่องลงยาเข้าไป ก็ทำให้งานทองอลังการมากขึ้น โอเคครับผมจะ ลงยาพื้นหลังด้วย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันสนใจไฟล์ติดต่อมานะครับงานจะดิบหน่อยนะครับไม่ได้เก็บละเอียดอะไรนะเหมือนว่าเป็นงานปั้นดิบๆงานวาดดิบๆขึ้นมาเป็นงานศิลปะ นะครับไม่ได้เน้นละเอียดเน้นอารมณ์ซะมากกว่านี่ความ เน้นอารมณ์ ความดิบๆเป็นธรรมชาติมากกว่า โอเคไม่ได้ฟิกเป๊ะเป็นทางการแบบพาณิชย์ <laughs> แต่ตรงนี้โอเคครับขอให้องค์รเก้าคุ้มครองครับอยู่ส่วนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรียังไง บริษัทห้างทองหรือ โรงงานอุตสาหกรรม ดูงานผมได้ในเฟซหรือทางอินเทอร์เน็ตทุกช่องทางครูโน๊ตลพบุรีนะครับ ผม หยุดแล้วไปเขียนไฟล์กันดีกว่าแต่วันนี้รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนไม่สบายเนี่ย แต่ก็ดีทำงานอยู่กับที่ก็ดี ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวใครไม่ต้องไปโดนแรงกระทบอะไรดูวิวทำงานผม อยู่กับที่บ้านญาติๆอยู่กับหลานอะไรเล่นกับหลานอย่าหลานอะไรเล่นไป นะครับอยู่กับธรรมชาติครับองค์รเก้าคุ้มครองเขาอยู่แบบพอเพียงครับ ไปแล้วยุทธภูมิแม่งเหล็กไอ้ร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรี ยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ต 0924854935รับสอนรับงานศิลปะ ไม่เก่งอย่าทำให้ดีที่สุดนะครับ รับทั้งงานโบราณงานสมัยใหม่นะครับไปแล้วมาเขียนไฟล์เข้าเครื่อง CNC กันดีกว่า เพราะว่าได้ไฟล์แล้วก็ได้ ทูลแกะไม้แกะหินแกะเหล็กได้เข้าเลเซอร์ได้ เข้าไปเป็นงานปั้น CNC เครื่องเรซินเครื่อง CNC เส้นได้เป็นไม้เป็นแก้ว เป็นดินเผา แล้วแต่คุณมีเครื่องอะไรหรือว่ามีวัตถุดิบ ไปใช้ในเครื่อง CNC ของคุณ ผมสามารถทำเส้นยืดหยุ่นทำ เป็น วัตถุแก้วเทียม ทำเป็น วัตถุเพื่อไปหล่อโลหะได้ เพื่อ ไปเข้าเครื่อง CNC ต่อได้เพื่อไปหล่อเข้าเชิงเทียนต่อได้ ก็คือได้ไฟล์ไปคืองานต้นแบบแล้วกัน <laughs> โอเคครับผมหยุดขายของแล้ว ขอให้พ่อหลวงรเก้าคุ้มครองนะครับอยู่สดหายเข้าเหล็กเข้าของลพบุรีแต่ลาพุทธศิลป์ 3D คุณนนท์ลพบุรีครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ พ่อหลวงรเก้าคุ้มครองครับ แบบพอเพียงครับหยุดแล้ว